ค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับแอนอีกแล้วนะคะ ในคลิปที่2เนาะ คลิปแรกนะคะก็คือ สอนแฮกเกม The Sims นั่นเองนะคะ หรือว่าการโกงเกม The Sims นั่นเองสำหรับคลิปนี้แอนจะมาทำอะไรเหรอ วันนี้คน ที่เจอกันนะคะก็คือ มันจะเจอเยอะเลยอะบางคนบอก พอถึงเลเวล10เกมมันตัน คือเลเวลมันไม่เพิ่มหรือว่าแบบทำอะไรไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ quest มันไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ คือแอนก็จะมาบอกวิธีการทำนะคะ คือที่จริงเราไม่ต้องไปลบเกมก็ได้นะคะ คือ เราก็กดตรงที่เราดู quest นั่นแหละค่ะ แล้วก็ตรงกล่องของขวัญนี่เนาะเราก็กดสีส้มๆมาเลย แล้วเราก็ใช้ skip เลยค่ะ อย่างนี้คือทำไปเรื่อยๆ แล้ว quest มันก็จะขึ้นมาให้เราเองนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลเวล เราจะซื้อของเข้าบ้านหรือแบบทำอะไรก็ได้อย่างนี้ให้เลเวลมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้ว quest มันก็จะขึ้นมาเหมือนกันนั่นเองนะคะ แต่ มันอาจจะช้าหน่อยแต่มันก็ได้ผลเนาะ แล้วก็ถ้าเกิด ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ ถามได้นั่นเองนะคะ ก็จะตอบ อันนี้เป็น วิธีการ ที่แบบค้นพบแล้วมาบอกต่อกันอย่างนี้นะคะ ก็ลองทำกันดูเนาะสำหรับใครที่แบบเลเวลไม่ขึ้นหรือว่า quest มันทำต่อไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ที่สำคัญเลยก็คือเราต้องทำ quest อันเดิมเนี่ยให้มันหมดก่อนเนาะ ให้มันเสร็จก่อนแล้ว quest ใหม่มันถึงจะขึ้นอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ ก็ ลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ